มียาฉีดกกหนวดปลาดุกที่ฉีดทับข้าวแล้วข้าวไม่ตายไหมมีค่ะมาทางนี้ได้เลยค่ะ พวกตระกูลใบกว้างนะคะตระกูลกกหรือหนวดปลาดุกแห้วหมูอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ เป็นกล่องนี้ได้เลยค่ะ กล่องแดงตัวนี้นะคะ สารไพราโซซัลฟูรอนค่ะ เป็นยาฆ่าหญ้าใบกว้างนะคะ และตระกูลกกค่ะหนวดปลาดุกแห้วหมูพวกนี้เนี่ยกำจัดได้ดีเลยค่ะ และเก่งเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาประมาณใบแดงกว่าๆค่ะหนึ่งกล่องนะคะมีน้ำในทั้งหมด สิบ ซอง ก็คือ หนึ่ง ซองน้ำ ยี่สิบ ลิตรนั่นเองค่ะ และถ้าใครที่มีใบแคบด้วยนะคะ เป็นคู่นี้ได้เลยค่ะ เขามีจัดเซตมาให้แล้วนะคะนะ ตัวนี้ก็คือสารบิสไพริแบกเป็นยาฆ่าหญ้าใบแคบนั่นเองนะคะ และชุดนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ฉีดทับข้าวไปได้เลยนะคะนะ ข้าวไม่แดงค่ะ จี้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงแน่นอนนะคะ ถ้าหญ้าแก่ก็ใส่อย่างละสองซองต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรได้เลยค่ะ ราคาน่ารักนะคะ รวมแล้วประมาณ สาม ใบแดงเองค่ะ